วัดวิชุนราช สร้างขึ้นโดยพระเจ้าวิชุนราชในราวปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วัดนี้ผ่านการเผาทำลายโดยจีนฮ่อที่เข้ามาปล้นเมืองในอดีต และได้รับการบูรณะใหม่ในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด โดยนายช่างชาวฝรั่งเศสผู้ได้รับการบูรณะนครวัดจุดเด่นของวัดแห่งนี้คือ เป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุหมากโม พระธาตุที่มีลักษณะพิเศษคล้ายกับผลแตงโมคว่ำ ในปัจจุบันได้เปิดส่วนหนึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อเก็บรักษาโบราณวัตถุสำคัญๆไว้ รวมไปถึงซุ้มประตูโขงในพระอุโบสถที่เป็นซุ้มประตูโขงที่เก่าแก่ที่สุดในของเมือง วัดวิชุนราชมีอีกชื่อหนึ่งว่าวัดหมากโม ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองหลวงพระบาง บนถนนวิชุนราช สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าวิชุนราช ในบรรดาวัดทั้งหมดของเมืองหลวงพระบาง ต้องเป็นยกให้วัดวิชุนราชในความแปลกที่มีพระธาตุเจดีย์รูปโค้งมนเหมือนผลแตงโม และพระเจดีย์ทรงแปลกตานี้เอง ที่กระทรวงแถลงข่าวและวัฒนธรรมของลาวยกให้มีความสำคัญความโดดเด่นของวัดวิชุน แม้เพียงนั่งรถผ่านไปถนนวิชุนราชก็จะเห็นเจดีย์รูปแตงโมผ่าครึ่งนี้สะดุดตามาก วัดวิชุนราชนี้สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานพระบาง ซึ่งอาราธนามาจากเมืองเวียงคำ ภายในวัดวิชุนราชมีปทุมเจดีย์หรือพระธาตุดอกบัวใหญ่ ซึ่งพระนางพันตีนเชียง พระอัครมเหสีของพระเจ้าวิชุนราช โปรดให้สร้างขึ้นในพุทธศักราช สองพันห้าสิบเจ็ด หลังจากที่สร้างวัดมาแล้วสิบเอ็ดปี โดยรูปทรงของเจดีย์มีลักษณะคล้ายแตงโมผ่าครึ่ง ทำให้ชาวเมืองหลวงพระบางเรียกว่าพระธาตุหมากโม เป็นทรงโอคว่ำ ยอดพระธาตุมีลักษณะคล้ายรัศมีเปลวไฟ พระพุทธรูปแบบลังกาหรือสุโขทัย บริเวณมุมฐานชั้นกลางและชั้นบนมีเจดีย์ทิศทรงบัวตูมทั้งสี่มุม พระธาตุหมากโมเคยผ่านการบูรณะปฏิสังขรณ์มาแล้วสองครั้ง ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง รัชสมัยของพระเจ้ามหาชีวิตศักรินทร์ ซึ่งเป็นพระราชบิดาของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ อีก สิบเก้า ปีต่อมา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ในรัชสมัยของพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ มีการปฏิสังขรณ์อีกครั้ง ซึ่งในการบูรณะครั้งนี้พบโบราณวัตถุมากมาย เช่น เจดีย์ทองคำ พระพุทธรูปหล่อสำริด พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน โดยเฉพาะพระพุทธรูปที่แกะสลักจากแก้วซึ่งคล้ายกับพระแก้วมรกต โบราณวัตถุเหล่านี้ได้นำถวายเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ และเก็บรักษาไว้ในพระราชวังหลวงพระบางในปัจจุบัน พระอุโบสถ หรือชาวลาวเรียกว่าสิม เป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่ประดิษฐานพระบาง ตัวอุโบสถมีรูปทรงอาคารไทลื้อสิบสองปันนา ซึ่งมีจุดเด่นคือส่วนคอชั้นสองจะยกระดับขึ้นสูงไป ส่วนหลังคาประดับด้วยโง้วหรือช่อฟ้าแบบไทย ตรงกลางหลังคามีช่อฟ้า เป็นรูปปราสาทยอดฉัตรเล็กๆ ลดหลั่งหลายชั้น หน้าต่างพระอุโบสถประดับด้วยลูกมหวด บานประตูด้านหน้าทั้งสามช่อแกะสลักลงรักปิดทอง มีรูปพระศิวะ พระวิษณุ พระพรหม และพระอินทร์ ศิลปะแบบเชียงขวาง ส่วนหลังคาประดับด้วยโง้วหรือช่อฟ้าแบบไทย ตรงกลางหลังคามีช่อฟ้า มีรูปปราสาทยอดฉัตรเล็กๆ ลดหลั่งลงมาหลายชั้น หน้าต่างอุโบสถประดับด้วยลูกมหวด บานประตูหน้าทั้งสามช่อแกะสลักลงรักปิดทอง มีรูปพระศิวะ พระวิษณุ พระพรหม และพระอินทร์ ศิลปะแบบเชียงขวาง